สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาปล่อยต่องวดหลักสิบล่างที่เดินดีในช่วงนี้
แม่นครับ
ค่ะ เข่าสองเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์ที่เพิ่นสอนสูตรให้เนาะ
ครับ
ค่ะ สอนสูตรให้เก่ามาเชียร์เพิ่นกะได้เฮ็ดต่อต่องวดค่ะ FC เพิ่นกะเฮ็ดเป็นหลายท่านอยู่ค่ะท่านผู้ชมบางท่านเพิ่นก็บ่มีเวลาเฮ็ดเนาะ
ครับ
ค่ะบ่มีเวลาเฮ็ดกะเบิ่งนําเชียร์กับเก่ามาเชียร์ก็ได้ค่ะ เป็นจังไดค่ะท่านผู้ชม ถูกกันแน่บ่ถูกบ่ค่ะท่านผู้ชม1221มาอีหลีค่ะ
ครับ
<laughs> ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม ขอบคุณข้อมูลตัวเลขเด้อค่ะ อาจารย์ทุกท่านสำหรับ FC ที่เพิ่นอยากให้น้ำซ่ากาแฟค่ะ
ครับผม
กะหรือว่าเพิ่นอยากแบ่งปันแนวทางที่แม่นๆน้อยๆคู่เน้นๆติดต่อน้ำเชียร์ได้ก็คือ 0925615817 เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ไปเบิ่งกันเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมได้แน่บ่ค่ะสี่คู่มหัศจรรย์ค่ะโอ้เพิ่นก็วิเคราะห์เลขแม่นอยู่แล้วค่ะเพิ่นก็ว่าคัน17กับ28บ่มานี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม17กับ228บ่มาเลขสิมา1221ค่ะสี่คู่บนล่างเพิ่นก็เว้าทุกคลิปเนาะบ่สนดับค่ะ
ครับ
ค่ะมื้อนี้ก็โทรหาน้ำเชียจนว่าเลขออกพุ่นค่ะท่านผู้ชม นี่คือสุดเต็มเลขเพิ่นมี4โตค่ะท่านผู้ชม มี4โตค่ะ อาจารย์ต้อย นี่พี่น้องคันเสื้อมันเลขเพิ่นเนาะ
ครับ
เอาอยู่ในชุดนี้เลยค่ะ บนล่างกลับนำนี่มันจะคืองวด03บ่ได้มีบ่เฮ็ดเนาะ
ครับ
นี่เลขเพิ่นมีเท่านี้ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม อันนี้คืออาจารย์ต้อยเพิ่นก็บอกให้ฟังอยู่เพิ่นมาแบ่งแยกเอานี่นี่มาแบ่งเอาค่ะท่านผู้ชม
โอ้โห สุดยอด
<laughs>
เลขฝันนำเชียร์ อ้าตัว
ก็บอกก็มาเชียร์อยู่เนาะค่ะท่านผู้ชมว่าบ่ต้องไปตัด
ครับ
มันจะเป็นหลายฝันนี่คือ FC เพิ่นอยากได้เนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นอยากให้ฝัน ฝันนี่มันต้องมีตัวเดียว กลับมาฝันย้ำมือเลขออกเท่านั้นก็ฝันย้ำอีหลีเนาะเฒ่าเนาะ
ครับ
ฝันย้ำอีหลีโอ้คันฝันเห็นเขานี่แน่นอนเด้อค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวนำเชียร์นี่ฝันเป็นสองรอบบ่ฝันเป็นรถตัวหน้าเนาะ ปกติสิรถแต้มหลังเด้46ไหม36ไหม
โอ้
เนี่ยเพิ่นบอกเลข46เห็นไหม
รถอันนึงแล่นใส่อันนึงเนาะเฒ่า
แม่นเป็นรถตัวหน้าเป็นรถหลังบัดนี้พี่น้อง
โอ้ย
นี่
เพิ่นบอก 46เหรอ
เพิ่นบัง แม่น
อันนี้ได้อยู่โนนยานาง 46 มันไปออก 36 ป๊าดฝันแม่นอยู่ตัวนี้
36 <laughs> คักอีหลีนี่
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมไปฮอดบนล่างตัวนี้นี่
ครับ เลขสามตัวนี่
โอ้ยแม่ก็แม่ยิ่งเนาะเป็นผู้บอกเนาะ
ครับ
อันน้ำเชี่ยฝัน ขอจั่งซี้ค่ะท่านผู้ชม ขอว่าอั่นอย่ามาให้เป็นปริศนาแห่งปึกค่ะท่านผู้ชม ที่น้ำเชี่ยเว้าในคลิปนั่นล่ะแห่งปึก ให้มาเขียนเป็นโตจั่งใดมาเขียนเป็นโตให้เลยนี่
ครับ
คืนแรกเนาะเฒ่า
แม่น
บัดนี้เฮารออีกคู่หนึ่งอะนะก็เลยมาเป็นนี่ตัวนี้โอ้แต้มเดียว
ไปหนทั้งหลัง เอาไปหนทั้งหน้าเนาะหนลง
โอ้เบิ่งแหน่เฮาแล่นใส่อันนี้เบิ่งดู
ครับแล่นใส่นี่ก็ลง45อีก
เออค่ะ เอาเทียฝันใหม่อีกค่ะ อาจารย์โคราชเบิ่งแหน่แล่นขึ้นบนเบิ่งแหน่สลับกันอีกแล้วเบิ่งแหน่อันนี้แล่นลงล่างอีกแล้วเฒ่า
โอ้
ช่วงนี้ไปล่างดิ
ประกบคู่พร้อม
ไปใส่น้องพ่อน้องพี่ดิสองงวดแล้ว89อีกนี่89กับ21ดิเนี่ย
แม่น
ค่ะ89กับ21อันนี้มาสรุปให้เบิ่งหลักร้อยจั่งใดไปมาหลักหน่วยอีกแล้วอันนี้แหมงวดว่าหันก็ไปหลักหน่วย
ครับ
3นี่ค่ะท่านผู้ชมพระเอกน้องเคยค่ะท่านผู้ชมน้องเคย
เข้า ต่อเนื่องเลยบาด
<laughs> ค่ะ โอ้วันนี้น้ำซ่ากาแฟต้องเข้าแล้วเด้อ <laughs> บ่ทันได้แล้วค่ะท่านผู้ชม FC ก็โทรมาอยากได้ค่ะเพิ่นทันได้มาแต่นาเพิ่นไปไถนาอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะพ่อน้องพี่ค่ะอยู่ตารางเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC เพิ่นก็ให้น้ำชากาแฟเพิ่นมาอยู่ค่ะเบิ่งดู
นี่แล้วเต็มๆเลย แต่ว่าเป็นงวดนี้ไปหลักสิบเนาะ
แม่นแต่วิ่งเพิ่นก็ยังอยู่ล่างเนาะ
ครับ เด่นอมตะนำเชียร์งวดนี้มาแล้วครับ
บอกแล้วนี่เห็นบ่พ่อน้องพี่นี่เอามาใส่นี่
แม่น
แต่ว่า FC เพิ่นว่าอมตะนำเชียร์หนึ่งเอาขึ้นบนเลยอยู่ล่างค่ะท่านผู้ชมอยู่ล่างพี่ต้อยมาแล้วเด้อค่ะเดี๋ยวน้ำเชียร์ลงให้ค่ะพี่ต้อย
เขาบนรางเติมเชียร์ทั้งสามนำ
เข้าบนล่างพูดนะค่ะเข้าต่อเนื่องดิพี่ต้อย
ครับ
นี่แม่พี่สาวหาดใหญ่แม่42ตอนนั้นเพิ่นให้บนเนาะเพิ่นเป็นสายบนนั่นแหม
ครับ ลงล่าง
ลงล่าง งวดนี้ให้1ลงล่างอีกแล้ว อันนี้ก็ถือว่าบ่เข้าค่ะท่านผู้ชมเอามาให้พี่น้องเบิ่งค่ะ แม่ทางเหนือมาแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่มาแล้วเห็นหัวขอนำเด้อ ค่ะเดี๋ยวพี่น้องเพิ่นว่าถ่ายให้เห็นหัวขอนำ เขาเดือนนี้เพิ่นเดินต่อเนื่องแล้วเฒ่า
ครับ
ค่ะ นี่บ่เอาแม่ทางเหนือมานี่
ใส่น้ำเชียร์
แม่ทางเหนือตอนนั้นเพิ่นก็มี เก้าบ่ฮึโอ้น8บ่คันจำบ่ผิด8อันของเฮามีเก้าอันนี้8 9อันแหม
ครับ
พ่องวดนี้ก็ นี่
36
เข้าสองงวดเลยดิค่ะเลขวิ่งนี่ โอ้เลขพอนนทบุรีแม่ นี่เท่ามันมาเข้าตัวนี้
สองคู่ไม่มาเนาะ
ค่ะ เลขติดเพิ่นเข้าอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมเข้าดีดี นี่
วิเคราะห์เลข เด่น2
ในคลิปข่อยถามเพิ่นว่าพอ12มันกอดกันได้บ่เพิ่นก็ว่าได้อยู่แต่ว่ามันไปดับพอหลอง พอหลองกับน้ำเชี่ยก็อธิบายอยู่ในคลิปอยู่ว่าพอก็เคยหลุดเนาะ
ครับ
ค่ะเลขมีเข้ามีหลุดทั้งดับค่ะท่านผู้ชมทั้งเกิดค่ะ
นี่ไง
จะเอาปานใดเนาะ
ครับ3คู่
เลขเด่นเฮาเอามาหมดเลยของอาจารย์ พ่อน้องพี่กับอาจารย์ คนโคราช แม่ปริศนาโอ้ย
แต้มเดียว
แต้มเดียวค่ะท่านผู้ชม ก็มาเชียร์เอาอยู่รุ่นขนาดเลยว่า
อ๋อลุ่นขนาดได้ครับพี่น้องหานี่ดังมากเลย
ป้าดอีพ่อแม่
พออยู่
นางเอกสองคนนี่เอาอยู่ ค่ะ เอาอยู่ค่ะ เอาอยู่
แมน
อัน FC เพิ่นแบบว่าเพิ่นสับสนเพิ่นว่า อันเลขดับแอดบนดินแผ่นฟ้าไม่ใช่ตัวนี้ น้ำเชี่ยก็ได้ประจำก็คือเป็นจังซี่เด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
เพิ่นว่าดับ5กับ6แม่เฒ่า
โอ้เรียบร้อย <laughs>
น้ำเชี่ยก็ตกใจอยู่ก็ได้ไปถามอันผู้เพิ่นเอาให้นะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นก็ว่านี่แท้ค่ะ อันนี้ต้องลงเด้อค่ะท่านผู้ชมบัดรุ่นน้ำเชี่ยสิบ่ลง เลขตัวชุดนี้ให้เพราะว่าคอมเมนต์นี่8ตัวใครก็ให้ได้ก็สิลงแตะดับเนาะเฒ่า
ครับผม
ค่ะ เพราะว่า
ที่เหลือก็เป็นเลขเกิดไป
แม่น แบบจั่งใดล่ะค่ะท่านผู้ชม นำเชียร์ก็เชื่อเลขดับ แล้วก็เคารพการที่คำนวณของอาจารย์ทุกท่านเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะบ่ว่าฉันจะผิดหรือจะถูกค่ะบ้าน FC เพิ่นรับชมรับฟังนำเชียร์ก็เคารพ FC อยู่ค่ะ บางท่านเพิ่นก็แรงแรงค่ะท่านผู้ชม บางท่านเพิ่นก็มากลางๆก็ดีที่ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ มีก็มีตินำได้ค่ะ แต่ว่าบางเที่ยมันก็แรงไปค่ะ บางเที่ยเซียนเพิ่นก็จั่งใดล่ะเพิ่นก็ให้ฟรีเนาะ
ครับ
ค่ะ พอเพ่ง
พ่อเพ่งครับพี่น้องเนาะ
อีพอบ่
โอ้
มันหลุดอันนี้
ครับหกคนมาแล้ว
เออ เลขหลานน่ะเข้าดีค่ะ แม่ออยนี่แม่
ลงล่าง
ค่ะ ลงล่าง ดับสามอีก
ไม่อยู่ครับ
อันนี้พ่อน้องพี่กับพ่อชลบุรี เข้าอีหลีเนาะเฒ่าเห็นบ่
ต้องมีให้เห็นดิ
พ่อชลบุรีนี่
ครับ
อ๋อพ่อเพิ่นกระดับบ่อยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าว่าให้พ่อเด้อค่ะ เพราะว่าเลขมีเข้ามีหลุดเนาะ
แม่น
ค่ะเพิ่นกระดับมาตั้งว่าปีนี้เพิ่นหัวก็หลุดสองงวดค่ะก็11 12งวดแล้วค่ะหลุเข้ามาจัก10งวดแล้วหลุดสองงวดค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ล่ะค่ะ หลักสิบเด้อค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้นำเชียร์สิปล่อยหลักสิบต่องวดเนาะ
ครับน้ำเชื่อเขียนงวดเก่านะ
ค่ะ งวดเก่าเนาะเดินดีเนาะช่วงนี้เนาะ
แม่น
งวดเงิน
งวดเก่า
<laughs> งวดเก่าค่ะท่านผู้ชม เดินดีมากเลยค่ะ เดินดีมาก คลิปนี้ปล่อยตัวเลขหลักสิบพร้อมสรุปว่าสำนักใดเขาสรุปไปก่อนแล้วเด้อค่ะนี่
ครับ
อันตัวนี้คือนำเชียร์สิปล่อย นี่ค่ะท่านผู้ชม เอาได้สองอีกตัวนี้เถอะ
มีสองอีก
023 023ค่ะ ปันต่องวดอีกเนี่ยเด้อปูมือแรงนี่023นี่ค่ะ สถิติเด้อนี่ค่ะ สถิติ อันนี้งวดว่างหันเนาะตัวใหญ่ๆ
ครับ
023ค่ะท่านผู้ชม ปล่อยต่องวดหลักสิบล่างที่เดินดีค่ะ หลักสิบล่างที่เดินดีค่ะท่านผู้ชม เอาค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สองยังบ่ถิ่ม 023 023
แม่น เลขงวดว่างหันหมดเลย
ค่ะ
ระวังให้ดี
023 เท่างวดว่างหันนี่ 254
ครับ
บ่ซนเลขอมตะข่อยเด้
บ่ซน บ่ซน
งวดนี้ซนเด้
งวดนี้ซน เดี๋ยวต้องไปเบิ่งข้อมูล
ศูนย์ต้องมาแล้ว
อ๋อ
อ้าว เดี๋ยวฝันก่อน
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ เสียงรถมาแล้ว รถอันไถนาพ่อน้องพี่มาแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวสิไปถามกันค่ะท่านผู้ชม
โอ้ สุดยอดอีหลี
แต่ว่าเพิ่นก็บ่ให้ถ่ายคลิป
ครับ
คันว่าแต่ถ่ายคลิปบ่ได้ เพิ่นก็ว่าอยู่ ให้ป้ามาเว้าเอา
ครับ
ป้าก็คือน้ำเชียร์นี่ล่ะค่ะ ให้ป้าไปเว้าเอา แม่นอยู่ค่ะท่านผู้ชม ก็ในช่วงนี้เนาะ
ครับผม
ค่ะ เลขก็มีเข้ามีหลุด ค่ะ ช่วงที่ว่าเข้าเฮาก็ว่าแม่นเนาะ
ครับ
ช่วงที่ว่าหลุดเฮาก็ว่าหลุดค่ะท่านผู้ชม บนก็คือบน ล่างก็คือล่าง สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า ขอเสียง FC ที่อยากฟังอาจารย์ต้อยนะคะ ว่าสิปล่อยมื้อใดค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ